อ่ะโอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง First Pilot Channel เหมือนเดิมนะเลยนะครับผม อ่าวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Real Flight Simulator เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เรา จะมาสอน เอาเครื่องบิน landing ยังไงให้นิ่มนะครับผมแบบ Butter Landing นะครับผม อันนี้ที่ผมจะมาสอนก็จะเป็นเครื่อง เอ สามสามศูนย์ นะครับผมที่จะมาสอนให้ลงนิ่มในวันนี้ แต่ ถ้าลองใช้เอาวิธีเอาวิธีนี้ไปใช้กับเครื่องบินรุ่นอื่นก็น่าจะได้อยู่ก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งรักษาความเร็วไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ นอตนะครับผม ให้อยู่ในตำแหน่ง glide slope นะครับ โอเค ทำตามผมเลยนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ โอเค two hundred check one hundred พอมันพูดความคำว่า twenty ให้เชิดหัวขึ้นนิดหนึ่งนะครับ โอเค
Spoilers.
แล้วก็ speed brake up นะครับผม Decel sixty knot นะครับผม โอเค ตอนนี้เครื่องบินจอดสนิทแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู replay กัน อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดู replay นะครับผม ว่ามันจะนิ่มอย่างที่ผมบอกจริงๆหรือเปล่า คอยดูนะครับผม อ่า นิ่มใช้ได้เลยนะครับผม ถึงแม้จะนิ่มไม่เหมือนเครื่องจริง แต่ว่ามันก็พอนิ่มนะครับผม แต่ผมย้ำนะ ห้ามเอาไปใช้กับเครื่องบินจริงๆเด็ดขาดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อเครื่องบินพูดคำว่า twenty นะครับ ก็คือ ยี่สิบ ฟุตสุดท้ายนะครับผม ให้ เลื่อน เอ่อ ความเร็วนะครับ มาอยู่ที่ตำแหน่ง idle นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับ ความเร็วให้อยู่มาที่ตำแหน่ง idle นะครับผม พร้อมกับเชิดหัวเครื่องบินขึ้นนิดนึงนะครับผม นิดเดียวนะครับผม โอเค ประมาณนี้ล้อสัมผัสพื้นครบ แล้วก็ speed brake up เลยนะครับผม อ่ะ อย่างที่ผมบอกไป รักษาความเร็วไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ น็อตนะครับผม นี่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้ก็คือ อ่า พื้นรันเวย์สนามบินใดมันมีความสูงเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าพื้น รันเวย์สนามบินแต่ละสนามบินมันมันมีความสูงพื้นดินไม่เท่ากันนะครับผม อย่างเช่นสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เอ่อ รันเวย์ ความสูงจะอยู่ที่ศูนย์ฟุตนะครับผม อ่า ศูนย์ฟุตนะครับ อ่า ศูนย์ฟุต พอจะถึง พอถึงที่ประมาณสามฟุตเราก็เชิดหัวขึ้นนะครับผม แต่ผมแนะนำให้พอถึงคำว่า twenty ให้เชิดหัวขึ้นเลยนะครับผม อ่า ดูตามนะครับผม twenty นะครับ ให้เลื่อนมาอยู่ที่ตำแหน่ง idle นะครับผม ที่ผมบอกนะครับ แล้วก็พื้นรันเวย์สนามบินนะครับ ตอนนี้กำลังจะ แตะที่ ไอความสูงศูนย์ฟุตแล้ว แล้วก็ยกขึ้นนะครับผม อันนี้คือการ flare นะครับ ให้เรายกค้างไว้นะครับ จนกว่าล้อจะสัมผัสพื้นครบนะครับผม โอเค ล้อแตะพื้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู replay ภายนอกกันอีกรอบนะครับ อ่า นี่คือการ flare นะครับ โอเค ล้อสัมผัสพื้นครบแล้วก็เบรกเลยนะครับผม ดูนะครับ อันนี้คือช่วงตรงจังหวะ twenty นะครับ อ่า ผมก็จะยกขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม ทำให้เครื่องบินมัน flare นะครับ อ่า ก็จะนิ่มนวลประมาณนี้เลยนะครับผม ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับผม ก็ถ้าใครอยากลงนิ่มๆนะครับ สำหรับเครื่องบินรุ่นอื่น ใหญ่ๆอย่าง สามแปดศูนย์ ก็นำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็ลองไปใช้กันดูได้นะนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ใครจะสอบถามอะไรเกี่ยวก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe แล้วก็กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ช่องเรามีผู้ติดตาม ห้าสิบสอง คนแล้วนะครับผม ฝากกดติดตามให้ถึง หนึ่งพัน คนด้วยนะครับ ฝากคลิกที่คำว่าติดตามคนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ อยากให้ผมทำคลิป อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม บ๊ายบายครับผม